สวัสดีค่ะ ชื่อปรารถนาชาเรือนรื่นนะคะ
IJ โมมิน ปรัชนาชา เรือนรื่น สาวสวยไซส์มินิที่ความสามารถไม่มินิตามไซส์เล็กพริกขี้หนูตัวจริง
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ เป็นคนที่ สดใสร่าเริงค่ะ แบบ หัวเราะง่าย แล้วก็พูดเก่ง ชอบชวนเพื่อนคุยมากค่ะ แล้วก็แบบบ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้ทุกอย่าง ค่ะ ชอบฟังเพลงแนวป๊อปค่ะ แบบ ชอบอะไรที่แบบเด็กๆนิดนึงอะค่ะ ชอบเสียงเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบวงโอลีฟอะไรอย่างเงี้ย ชอบยังโสดโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดค่ะ ที่มาสมัคร IJ Search นะคะ ก็เพราะว่าตอนแรกไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าจะมีโครงการนี้มาค่ะ แต่แบบเพื่อนเห็นว่าเพื่อนก็สมัครค่ะ เพื่อนก็เลยมาชวนเออเนี่ยโมมินไปสมัครด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า โอเคไปก็ไปอะลองดู แต่ก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะติดอะค่ะ พอติดเราก็รู้สึกโอเคอะตื่นเต้นนะคะ แต่เพื่อนคนนั้นก็เสียใจนะที่ไม่ติด แต่ว่าเพื่อนก็โอเคค่ะส่งเสริมว่าอ่ามันเป็นโครงการที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็สู้ๆไปเหอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดอยู่ในใจว่า เออ นั่นแหละ มันเป็นโครงการที่ดี ถือว่าแบบอย่างน้อยถ้ามาตรงนี้อะค่ะ มันน่าจะเป็นก้าวก้าวหนึ่งที่แบบว่าน่าจะไปตามความฝันของเราแบบว่าชอบเป็นพิธีกรอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เอ่อคิดว่าน่าจะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆที่ร่วมกับเพื่อนๆทาง IJ ด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงทีมงานพวกพี่ๆด้วยค่ะ ไอดอลหรือพิธีกรที่ชอบนะคะ ชอบพี่มาดามมดค่ะ แบบดูบ่อยมาก แล้วเขาแบบ น่ารักอะค่ะ รู้สึกว่าเขามี character ของตัวเอง แล้วแบบ เขา เขาเป็นพิธีกรที่เก่งอะค่ะ แบบแต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ย เขาแบบ หยิบมุกอะไรมาอย่างเงี้ย เล่นแบบว่าฮามากค่ะ ดูแล้วฮาจริงค่ะ ความคาดหวังที่เข้ามาเป็น IJ นะคะ ก็คือการเป็น พิธีกรของ IJ Search ในครั้งนี้ด้วยอะค่ะ ก็ เอ่อประสบการณ์ที่ดีที่ว่าได้เอาไปจากตรงนี้อะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้มินนะคะ ได้ทำงาน แบบว่ากับพี่ๆเพื่อนๆทาง IJ นี้ต่อไปนะคะ ก็จะทำพยายามจะทำให้ตัวเองนะคะ มีฝีมือที่ทัดเทียมรุ่นพี่ไปเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนที่มอ ทั้งเพื่อนๆในกลุ่ม เพื่อนๆที่โรงเรียน รวมถึงอาจารย์ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากโมมินหรือว่ามีนที่เพื่อนๆเรียกกันหรือว่าโมมินนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ทาง Gmember ค่ะ
A little bit of this, a little bit of that, a little bit of this, a little bit of that.